อาหารมีกิน
อาสาพายิ้มพี่จุ๋มปอยเด้งกับน้อง Santa_wasuthon จะพาคุณผู้ชมไปที่เพชรบูรณ์นะครับไปสร้างรอยยิ้มให้กับผู้ยากไร้ที่นั่นครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม เดินทางไปยิ้มทั่วไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับ ผมซานต้านะครับ
จุ๋มปอยเด้งนะคะคุณผู้ชม
ครับพี่จุ๋มครับเดี๋ยววันนี้นะครับซานต้านะครับจะพาพี่จุ๋มไปลงพื้นที่ครับที่จังหวัดเพชรบูรณ์
โอ้ไปเพชรบูรณ์เลยเหรอคะวันนี้มีอะไรคะที่นั่น
ใช่ครับเพชรบูรณ์นะครับเขาได้จัดตั้งนะครับ
จ้ะ
โครงการนะครับเป็นเกี่ยวกับถุงยังชีพนะครับ เป็นรถบริการเคลื่อนที่นะครับ เพื่อมอบรอยยิ้มนะครับ ให้กับประชาชนในพื้นที่ครับ
โอ้เขาไปมอบรอยยิ้มแสดงว่าจะต้องอะไรดีๆแน่ๆเลยค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวรายละเอียดยังไงนะครับ เราไปดูกันเลยครับ
ชมกันค่ะ อาสาพายิ้มวันนี้พบกับเรื่องราวดีๆของการแบ่งปันกับโครงการหน่วยบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนจังหวัดเพชรบูรณ์มีการมอบทุนการศึกษาให้กับเด็กนักเรียนในถิ่นกันดารจำนวน 5 ทุนมอบถุงยังชีพจำนวน 200 ชุดมอบทุนให้กับผู้ยากไร้จำนวน 20 ทุนมอบทุนดำรงชีพให้ผู้ยากไร้จำนวน 25 ทุนรวมไปถึงได้รับการสนับสนุนพันธุ์ปลาจากประมงจังหวัดและศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดเพชรบูรณ์จำนวน 20,000 ตัวเพื่อนำไปปล่อยในแหล่งน้ำธรรมชาติในพื้นที่ตำบลวังหินเพื่อให้ชาวบ้านในพื้นที่ได้สร้างรายได้ต่อไป
โดยภายในวันนี้มีผู้ใหญ่ใจดีมากมายหลายหน่วยงานที่เดินทางมามอบของ และเป็นขวัญกำลังใจให้กับคนในพื้นที่ เนื่องจากชาวบ้านที่นี่มีความทุกข์หลายบ้าน การช่วยเหลือเข้าไม่ถึงทำให้ขาดโอกาสต่างๆทางสังคม แต่วันนี้หลายครอบครัวมีรอยยิ้มที่สดใสมากขึ้น และสามารถใช้ชีวิตรวมไปถึงดำเนินชีวิตในแต่ละวันให้มีความสุขมากขึ้นต่อไป ต้องขอขอบคุณหน่วยงานต่างๆ ในวันนี้ที่เดินทางมาช่วยเหลือ น้ำใจของคนไทยยิ่งใหญ่ไม่เหือดหายไปตามกาลเวลา น้ำใจไทยยิ่งใหญ่คณาล้น ชีวิตตนอุทิศให้เพื่อช่วยเหลือ ลำบากยากทุกข์แค่ไหนไทยจุนเจือ เลื่องลือชื่อคนไทยน้ำใจงาม
โอ้โห
จ้า
เห็นรอยยิ้มของทุกคนนะครับ เราก็อิ่มใจนะครับ ขอบคุณผู้ใจบุญทุกท่านเลยนะครับ
ค่ะถือว่าเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลยนะคะ
ครับผม ยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับทุกคน
สวัสดีนะคะทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
มาอาสาจะพาไปยิ้ม
ช่วงนี้กลับไปที่เที่ยงวันทันข่าวนะครับผมเชิงชาย5บอกเหตุสวัสดีครับ
ประชา